さあ集え五人のもと肩組んで声を高らかにラパタ。
เอาเราก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนึงนะ หรือพี่ต้องพูดว่าสวัสดีปีใหม่นะทุกๆคน และสำหรับปีใหม่ อะไรมันจะดีไปกว่าการเสียตังค์ต้นปีกับรายการ ซื้อไม่ซื้อและวันนี้เราอยู่กับ MiG ยี่สิบเอ็ด Bison นั่นเอง ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บริษัทมิโคยันและพันธมิตร ได้เริ่มโครงการปรับปรุงและยกระดับเครื่องบิน MiG ยี่สิบเอ็ด Bis เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของเครื่องบิน และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งกำลังเข้าสู่ตลาดในขณะนั้น โครงการนี้เลยมุ่งเน้นไปที่ผู้ใช้งาน MiG ยี่สิบเอ็ด Bis ทั่วโลก โดยนำเสนอทางเลือกที่คุ้มค่าแทนการลงทุนในเครื่องบินใหม่ทั้งหมด เครื่องบินใหม่ Variant ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบสาม ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยมีการติดตั้งคุณสมบัติที่ทันสมัยหลายประการ เช่น ขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบสาม และขีปนาวุธ อาร์ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเจ้าขีปนาวุธ อาร์ ยี่สิบเจ็ด นี้สามารถใช้งานได้ด้วยเรดาร์ Pulse Doppler แบบ Copy ที่ได้รับการพัฒนามาจากเรดาร์ของเจ้ายักษ์ หนึ่งสี่หนึ่ง และ MiG ยี่สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกระจกห้องนักบินแบบใหม่ พร้อมด้วยหน้าจอแสดงผลบนกระจก Head Up Display ที่ทันสมัย และระบบเล็งเป้าหมายที่ติดตั้งบนหมวกของนักบิน เพื่อให้สามารถใช้งานขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบสาม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อินเดียได้ดำเนินการจัดทำสัญญาอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยให้บริษัท ฮาล รับผิดชอบงานปรับปรุงเครื่องบินในประเทศ หลังจากเครื่องบินชุดแรกนั้นได้รับการปรับปรุงในรัสเซีย อินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน MiG ยี่สิบเอ็ด รายใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว ได้มี MiG ยี่สิบเอ็ด เข้าประจำการตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในหลายรุ่น การปรับปรุงใหม่ครั้งนี้เลยมีเป้าหมายที่จะนำเครื่องบินรุ่นดังกล่าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับกองทัพอากาศอินเดีย โดยมันรู้จักกันในชื่ออย่างเป็นทางการว่า MiG ยี่สิบเอ็ด ยู พี จี ซึ่งย่อมาจากคำว่าอัปเกรดนั่นเอง แต่ต่อมาเขาก็เปลี่ยนชื่อมันเป็นไบสัน ภายในห้องนักบินนั้นมีการปรับปรุงใหม่ รวมถึงการติดตั้งระบบควบคุม HOTAS หรือก็คือ Hands on Throttle and Stick กองทัพอากาศอินเดียเนี่ยมีแผนที่จะปลดประจำการเจ้า MiG ยี่สิบเอ็ด Bison ทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบห้า และแทนที่ด้วย HAL Tejas ซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เขาพัฒนาในประเทศนั่นเอง ใน War Thunder ของเราเนี่ยนะ MiG ยี่สิบเอ็ด Bison มีข้อดีอยู่หลายอย่างเลย นั่นก็คือ หนึ่ง มันมี missile อาร์ ยี่สิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสาม พร้อมระบบเล็งเป้าด้วยหมวก ทำให้มันมีความอันตรายมากขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว สอง อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ของมันได้รับการอัปเกรด ทำให้เรารู้สถานการณ์รอบตัวอยู่เสมอ และมันก็ยังมีเรดาร์ Pulse Doppler อีกด้วย สาม มันมีความคล่องตัวและความเร็วที่ดี เนื่องจาก Airframe และเครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง แต่ว่านะ มิก ยี่สิบเอ็ด มันก็ยังมีข้อเสียของมันอยู่ดี นั่นก็คือ missile สุดโหดของมันสามารถขนมาได้แค่สี่ลูกเท่านั้น ซึ่งพี่ว่ามันน้อยเกินไปจริงๆ สอง การกู้คืนความเร็วนั้นก็ยังช้ากว่าคู่แข่งหลายๆลำมาก และความเร็วก็ค่อนข้างตกเยอะเมื่อ turn แรงๆ ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือ MiG ยี่สิบเอ็ด Bis ที่พยายามตามคู่แข่งในสมัยนี้ให้ทัน ตัวเครื่องก็เลยดูล้าสมัยไปบ้าง แต่ระบบอาวุธของมันเนี่ยโหดขึ้นเยอะเลย งั้นวันนี้เราก็ไปดูกันเลยว่า มันยังไหวอยู่ไหมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ งั้นตามพี่ไปเลย
เกาะมาแล้วกัน
โอ้โหตามทันมั้ง
ตึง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 
เอ่อมีชื่อพี่จะได้ลูกหนึ่งอ่ะ ชื่ออะไรสมุยแดสมุยแด What? No, dude! ดุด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 สิบสี่หลัง
ไปแล้วจ้าไหนจ้า
โอ้
โอ้
น้ำป่าน้ำป่าน้ำป่าเตเรนเตเรนเตเรน
แล้วไหนไหนรันเวย์วะ โอ้โห รันเวย์มาสร้างอะไรตรงนี้นี่ เฮ้ยมันยกไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ยังมองไม่เห็นเลย
โอ้โห
อยู่ข้างหน้ามึงเลยอยู่ข้างหน้ามึงเลย ขึ้นดิขึ้นดิ
เตเรนเตเรนเตเรนอัพไปจิวอัพไปจิวเตเรน อัพไปจิวอัพไปจิว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ถ้าเหลือกูลำเดียวให้กูไปสู้กับไอ้พวกเฮียนั่นน่ะนะ
อันที่เจ็ดได้นะ
เปิดไอเบรกไม่ได้ไอเบรก
เอเบคอน ออน
มันมีแต่ปืน
มาเทิร์น
เอ้า
ได้ปะ
อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด
เอาเอาเลย
เตเรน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  เตเรน เตเรนเตเรน เฮ้ย
จะมาเดินดีกว่า เฮ้ยได้ได้ได้จะได้ได้จะตามจะตาม เออนั่น
เฮ้ย
เฮ้ยมันวิ่งควายว่ะ
อ้าวเจอ้าว
สุชลาสุชลา
อ้าวไม่อยากกินช้าเลยเลย นิ่ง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 เอ้ยคุณเองผมลืมปิด air brake เงียบ ว่าทำไมช้าๆไม่
เตเรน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 
ไอ้อย่างดีตายอย่างหมา
อะไรอะเปลี่ยนสีทำไมอะหือ
นั่นหมายผมมัน aerodynamic ไม่ดีอะ
ไม่มีเหลืออะไรทั้งนั้นเมื่อกี้เอาเอามากระแทกอะเมื่อกี้
ถ้าไม่จากชื่อไหน
ห้าเซนเถอะ โดน air turbulence ด้วย อุ้ยอุ้ยเสียงมา อืม หลุด หลุด
อ่ะคุณเทงไปแล้ว
ทำไมมันเด้งวะ
หลุด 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 หลุด
ตายไปแล้ว
หลุด
อย่าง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 น้อยคุณเองก็ไม่มี
โอ้โหชิบหายแล้วก็จะ
ฟาโฟอยู่หน้าชื่อนะ
เงยหมุนสิ
ชิบหายแล้วก็จะไหนชิบหายแล้ว
เอ้ยอย่าเลี้ยวแรงอย่าเลี้ยวแรงอย่าเลี้ยวแรง
เอาหนึ่งเอาเอาเอา
เฮ้ย
เอา
I've fallen and I can't get up.
อุ้ยมิลาน
เถินมากไปหมดแรง
โบ๊ะเอาไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนน่ะ
ฟอกวัน
โอ้โห
ผมกำลังเอาตัวสูงให้
เกลียดอาร์ยี่สี่ว่ะ เฮดออนใช้ใน L ดีกว่า
เครื่องไหนวะตัวเป็นสูงอ๋อ
กูเด้กูเด้กูโดน
F สี่
ซี เอส กูโดน ซี เอส
หลุดเหรอ เอาไปใหม่อะอีกลูกนึง
เฮ้ยข้างล่างข้างบนนี่หว่า
กูเด้กูโดน ซี เอส กูโดน ซี เอส ว้า มาแล้วพี่สาย
มาแล้วหูแม่งเป็นสายเลยเป็นสายเลย
ถ่ายที่หน้าเขาด้วยไม่ต้องมีชื่อเราด้วย
Fuck
ไม่มีไม่มี
รอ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 แล้วรอแล้ว
เฮ้ยหลบได้หลบได้ ฟอกวัน
อะไรไล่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 ตัวนั้นไปนะ
สามหนึ่งแผล
ลาอยู่ลาอยู่ตั้ม วู้
สวยจ้ะ
ฮู้
ยี่สิบสามเทิร์น
ไม่ได้ก่อนวะ
เอาได้ปะ คุณเอง
อ่ะฮะ
เอาได้ปะยี่สิบสามอ่ะ
ไปหนึ่งอยู่ข้างบนนะ
อ่าฮะผมเห็นผมดูอยู่
ไอ้สไน กูสาไม่ยิงไอ้เหี้ย
ฟ็อกซีเอ้ยฟ็อกทู
เราเลยเป็นเพื่อนกู ไอ้เหี้ย เห็นมึงวิ่งทิพย์ก็ไปกูก็ไปยิงกูก็ไปยิงลำหลังให้
กูล็อกไม่ติดไงกูล็อกไม่ติด
โดน
ปล่อยเลยอ่ะ no communicate เนี่ย
สวยสวยสวย ขอแค่สามกิโล
มันเธอมาแล้วคุณต้นยิงได้ยิงได้ยิงได้
ยังยังเขารอเขาเขารอเขารอ ไป
สวย เล่นยังไงต้องเล่นเป็นพวกอ่ะ
เออผมสังเกตนะมันมันไม่ใช่แค่ skin อะมันมันมี texture ด้วยอ่ะ
ใช่มันมี texture เลยมันจะ
ใช่ ก็กูก็เพิ่งบอกไปกู
ต้น
เพิ่งซูมดูมันไม่ใช่แค่สีอะไอ้เหี้ยแม่ง texture ใหม่
เลยไม่อยากใช้ไง เพราะว่ามันรู้สึกว่า aero มันไม่ดีแล้วมันรู้สึกคันไงกูเลยไม่ใช้ไง
มันเป็นตุ่มๆอ่ะมันเป็น
เฮ้ยอย่าหลุดดิอย่าหลุดล็อกดิ
ดับแทงดับแทงดับแทง
ไปข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะมีใครยิงยัง
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
ไม่ได้ไม่ได้อ้า
ไอ้ยี่สิบสามแม่งเก็บไอ้มิลาดแกนพื้นฝั่งเราเรียบเลย
ไปไหม
เรียบร้อย
สวย
เสียไปสองลูกโคตรเปลืองเลย
เอามันคุณจะได้เอามัน
อายี่สิบเจ็ดโดนนะ
เออเจ็ดสามไม่โดน
ไม้สองมาแล้วไม้สองเข้าแล้ว
แล้วทำไมไม่ยิงอายี่สิบเจ็ด
โดนไหม คุณต้นยิงเลยคุณต้นยิงเลยถ้างั้น
ขอขอรอขอขอรอก่อน
เมื่อกี้คิดว่ายิงอายี่สิบเจ็ดนะ
ไปฟักทู
ลงไม่ทันลงไม่ทัน
สามสอง หนึ่งอิมแพค
สวย
สวย
มาได้ช่องละ
ก็มันไม่เหลืออาวุธแล้วอะ
คุณต้นระวัง
ฟักทู
ไอตอนที่ head on ได้ไปยิงอาเจ็ดสามตัวตามตูดอ่ะ
สวย
ร้อย
One minute later.
เจไดจังเลย
โอเค แม่งตายปลอม
อ่า ยี่สิบเจ็ดอ่ะคุณต้นได้อยู่นะยี่สิบเจ็ดอ่ะ
รอขอรอน
บุ๊กโกะอะไรมันชื่อ Book of Sin
ไป
บุ๊กโกะอะไรวะมันชื่อ
กำลังโง่กำลังโง่คุณต้นกำลังโง่กำลังโง่
Book of Sin
รออยู่รออยู่รออยู่ มับ
สาม
เราต้องใจแข็งกว่านี้ใจเย็นจรวดเราน้อยใจเย็น
โอ้ในที่สุดทอร์นาโดก็ได้คิว
ก็จบไปแล้วน้องๆสำหรับคลิป MiG ยี่สิบเอ็ด Bison โดยมันสนนราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครกำลังหาเครื่องบิน fighter ดีๆ เอามาปั่นสายอังกฤษลำนี้ก็พอได้อยู่นะ หรือจะรอมันตอนลดราคาก็ยิ่งคุ้ม วันนี้เวลาของพี่ก็ได้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
พวกเราคือพวกเดียวกันทีมเดียวกันไปด้วยกัน Let's play together พวกเราคือพวกเดียวกันทีมเดียวกัน